เรื่องราวก็มีเงินอยู่1ยอดถ้วน 50,000 บาทเมื่อ 5 ปีที่แล้ว กับการจ้างให้โปรโมทเพจแล้วก็ให้ผมโพสต์ภาพเนี้ยภาพ IG เขาอะที่มีแต่รถอะนะครับว่าเขาขายรถนะว่าง่ายๆนะครับก็ผมก็โพสต์ไปก็ได้ค่าจ้าง 50,000 บาทนะครับก็ เป็นอันว่าผมเพิ่งมารู้ว่า คนที่จ่ายเงิน ก็คือคนชื่ออภิรักษ์
ยังต้องตามกันต่อค่ะจากกรณีที่ DSI นะคะเตรียมออกหมายเรียกกลุ่มนักแสดงดีเจ8 รายให้มาพบเจ้าหน้าที่เพื่อชี้แจงหลังสอบพบเส้นทางเงินนะคะเชื่อมโยงกับคดีฟอกเงิน Forex 3D ซึ่งมีชื่อของนักแสดงคนดังค่ะอย่างฟิล์มรัฐภูมิโคตงทรัพย์และก็ดีเจชื่อดังอย่างเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัยที่ทาง DSI นะคะก็เตรียมออกหมายเรียกค่ะจากประเด็นนี้นะคะล่าสุดค่ะดีเจเพชรจ้าก็ได้โพสต์คลิปเพื่อชี้แจงกรณีดังกล่าวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นที่ว่าผมขอแถลงหน่อยนะครับก่อนจะเข้าใจผิดไปกันใหญ่จากข่าวที่ออกมานะครับหลังจากได้รับหมายไปก็ติดต่อเข้าไปสอบถามข้อมูลมาเกี่ยวกับเงิน 50,000 บาทมีการโอนระหว่างบัญชีกันจึงได้ตรวจสอบและพบว่าเงินนั้นคือการจ้างในการโพสต์ภาพจากโชว์รูมรถแห่งหนึ่งเมื่อปี 2018 วันที่ 1 พฤษภาคม 2018 ทางผมมีหลักฐานสำหรับเรื่องนี้เรื่องไม่ดีหลอกเงินชาวบ้านผมไม่มีวันทำเด็ดขาดขอบคุณที่ให้กำลังใจครับที่ส่งมาซึ่งในคลิปที่ดีเจเพชรจ้านะคะได้โพสต์ลงนั้นนะคะเจ้าตัวก็ได้อธิบายว่าสวัสดีครับผมดีเจเพชรจ้านะครับจากข่าวในวันนี้เป็นกระแสมากคนโทรมาหาผมเยอะมากจากกรณีที่ DSI ออกหมายเรียกให้ไปเป็นพยานใน Forex 3D ผมได้หมายมาจริงเพื่อให้การเป็นพยานผมไม่รู้ว่าไปเกี่ยวพันได้ยังไงเรื่องราวมันเป็นยังไงซึ่งผมเนี่ยไม่รู้จักกับคุณอภิรักษ์เลยไม่เคยทำธุรกรรมอะไรบางอย่างหรือหลายอย่างหรือแชร์ลูกโซ่และไม่เคยเชื่อว่ามันจะได้เงินและไม่เคยชวนเลยแต่พอโทรไปถามก็มีความบังเอิญมีการโอนเงินระหว่างบัญชีคุณอภิรักษ์และก็บัญชีผมเข้ามามียอดเงิน 50,000 บาทเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมปี 2018 มี 1 ยอดถ้วนโอนมาเมื่อ 5 ปีที่แล้วตอนแรกก็งงว่าคุณอภิรักษ์เนี่ยจะมาโอนเงินอะไรให้ผมทำไมเพราะว่าไม่รู้จักกันก็ยังงงว่าเขาจะโอนเงินให้เราทำไมปรากฏว่าวันที่ 1 พฤษภาคม 2018 ผมก็ลองย้อนเช็คดูในอินสตาแกรมของผมว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหมเมื่อ 5 ปีก่อนซึ่งมันนานมากๆแล้วตั้งแต่ยังไม่มีไทก้าเลยพอเข้าไปดูรูปก็เจอวันที่ 1 พฤษภาคมมีการโพสต์ภาพของผมทางอินสตาแกรมเป็นภาพเพจโชว์รูมรถซึ่งตอนนั้นผมทำรายการเกี่ยวกับรถอยู่แล้วใครอยากให้แชร์เพจหรือว่าจ้างให้ไปโปรโมทผมก็รับเป็น job ๆไปแล้วมีการโพสต์ภาพโปรโมทโชว์รูมที่ชื่อว่า RKK ในวันที่ 1 พฤษภาคมจริงๆผมเลยจำได้เลยว่ามีลูกค้า direct มาทางอินสตาแกรมเพื่อให้ผมช่วยโปรโมทเพจเป็นภาพแคปหน้าจอ IG เฉยๆแล้วให้ผมเนี่ยโพสต์หน้า IG เขาที่มีแต่รถว่าเขาเนี่ยขายรถผมก็โพสต์แล้วก็ได้ค่าจ้าง 50,000 บาท และผมเพิ่งรู้มาว่าคนที่จ่ายเงินผมเนี่ยคือคุณอภิรักษ์มาโอนเงินให้ผม แต่ผมไม่ทราบว่าใครเป็นคนติดต่อมา เพราะเขาก็ DM มา และมีค่าจ้าง 50,000 บาท เป็นเรื่องราวประมาณนี้ที่อยากจะออกมาชี้แจงก่อน อยากให้ทุกคนเนี่ยสบายใจ ผมไม่มีส่วนไปชวนคนมาเล่นแชร์ลูกโซ่ หรือรู้จักไม่ได้เกี่ยวข้อง มีแค่เงินที่จ้างให้โปรโมทเพจก็เท่านั้นเอง
สวัสดีครับ ผมดีเจเพชรจ้านะครับ ก็ จากข่าวในวันนี้นะครับที่ เป็นกระแสมากเลยนะครับ มีคนโทรเข้ามาหาผมเยอะมากสายเยอะจริงๆนะครับ ในกรณีที่บอกว่าทาง DSI นะครับ ออกหมายเรียกนะครับ ให้ไปเป็นพยานนะครับ ใน เรื่องของ Forex 3D นะครับ ก็ตัวผมเนี่ยได้หมายมาแล้วจริงนะครับว่าให้ไป ให้การนะครับเป็นพยาน นะครับ โดยที่เราก็ ไม่รู้จริงๆว่าเราไปเกี่ยวพันได้ยังไงนะครับ เรื่องราวมันเป็นยังไง เพราะว่าในส่วนตัวผมเนี่ยไม่รู้จักกับคุณอภิรักษ์เลย นะครับ ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยทำธุรกรรมอะไรบางอย่าง หรือหลายอย่างหรือแชร์ลูกโซ่อะไรก็ตามผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ผมไม่เคยเชื่อด้วยนะครับว่ามันจะได้เงิน แล้วก็ไม่เคยชวนไม่เคยเลย นะครับ แต่โทรไปถามแล้วเนี่ยก็บังเอิญนะครับว่ามี การโอนเงินนะครับ ระหว่างบัญชีของคุณอภิรักษ์นะครับ แล้วก็บัญชีผมเข้ามามียอดเงิน 50,000 บาท เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2018 นะครับ มี 1 ยอดถ้วนนะครับ โอนเข้ามาเมื่อ 5 ปีที่แล้ว นะครับ เป็นยอดเงิน 50,000 บาท ตอนแรกผมก็งงว่า คุณอภิรักษ์เขาจะมาโอนเงินอะไรให้ผมนะครับ ผมก็ เพราะเราไม่ได้รู้จักกันนะครับเรา ไม่ได้รู้จักกันนะครับ ก็ยังงงว่า เขา โอนเงินให้เราทำไมนะครับ ปรากฏว่าวันที่ 1 พฤษภาคม 2018 ใช่ไหมครับนั่นแหละฮะ 2018 ผมก็ ลองไปย้อนเช็คดูใน Instagram นะครับของผมนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นไหมเมื่อ 5 ปีก่อน ซึ่งมันนานมากๆนะครับ มันนานมากแล้ว ตั้งแต่ยังไม่มีไทก้าเลย นะครับ กับเงินยอด 50,000 บาท ผมก็เข้าไปดูนะครับ ลูด Instagram ไถลงไปเรื่อยเลยนะครับ ก็ไปเจอวันที่ 1 พฤษภาคมจริงๆนะครับ มีการโพสต์ภาพของผมนะครับ ผ่านทาง Instagram นะครับ เป็นภาพเพจ โชว์รูมรถนะครับ เป็นโชว์รูมรถนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ทำรายการเกี่ยวกับรถอยู่แล้วนะครับ ใครอยากให้แชร์เพจ หรือว่าจ้างให้ผมไปโปรโมทโชว์รูมอะไรก็ตาม ผมก็รับอยู่แล้วเป็น job ไปนะครับ ก็บังเอิญว่ามีการโพสต์โปรโมทภาพโชว์รูมที่ชื่อว่า RKK นะครับในวันที่1พฤษภาคมจริงๆนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำให้ผมจำได้เลยว่าอ๋อ มีลูกค้าหนึ่งท่านนะครับ direct message มาทาง Instagram เพื่อให้ผมเนี่ยช่วยโปรโมทนะครับเพจนะครับเป็นภาพ ที่เขาแคปหน้าจอ IG มาเฉยๆ แล้วก็ให้ผมโพสต์ภาพเนี้ยภาพ IG เขาอะที่มีแต่รถอะนะครับว่าเขาขายรถนะว่าง่ายๆนะครับก็ผมก็โพสต์ไปก็ได้ค่าจ้าง 50,000 บาทนะครับก็ เป็นอันว่าผมเพิ่งมารู้ว่า คนที่จ่ายเงิน ก็คือคนชื่ออภิรักษ์ มาโอนเงินให้ผมนะครับแต่วันนั้นผมไม่ทราบนะครับผมไม่ทราบด้วยซ้ำนะครับว่าใครเป็นคนติดต่อผมมาเพราะว่าเขา DM มาเพื่อจ้างงานให้ช่วยแชร์เพจและมีค่าจ้างให้ 50,000 บาทนะครับก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้นะครับก็ที่อยากจะออกมาชี้แจงก่อนนะครับก็อยากให้แฟนคลับนะครับแล้วก็ มิตรสหายของผมนะครับก็สบายใจได้นะครับว่าผมไม่ได้มีส่วนในการ รู้จักหรือไปชวนคนมาเล่นแชร์ลูกโซ่หรืออะไรก็ตามเนี่ยคือผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับก็คือเรื่องราวก็มีเงินอยู่1ยอดถ้วน 50,000 บาทเมื่อ5ปีที่แล้วกับการจ้างให้โปรโมทเพจ นะครับแค่นั้นเอง
ยังไงเรื่องนี้นะคะเราต้องติดตามกันต่อไปค่ะ บอกเลยว่าทาง TOP DARA ไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ